ต้มปลาขาวครับมื้อนี้ต้มปลาขาวอีไทยครับผม ปลาขาวอีไทย จากเขื่อนลำปาวพี่น้องครับผม รอติดตามชมเมนูกันเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน ต้มซดน้ำฮ้อนๆพี่น้อง ต้มปลาขาวอีไทยครับผม รอติดตามเมนูครับผม ต้มปลาขาวครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่เครื่องลงไปครับผม มะขามเปียกพริก หอมแดงตำ ปลาร้าครับผมใส่ลงไปเลย แซ่บๆข่าตะไคร้ ใส่ลงไปพี่น้อง รอน้ำเดือดครับผม ปาดหม้อเดือดบักแห้งเลยพี่น้องนี่ปลา หาโตโลพี่น้องนี่ปลาขาวไทย หาโตโลครับผมเบิดไปเลย ฮะ ใส่ลงไปพี่น้อง ปลาอีขาวไทยตัวใหญ่เลย พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซดน้ำฮ้อนๆนำกันนี่โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผง ปรุงรสลงไป หอมกลุ่มเลยบัดนี้ ผงนัวใส่ลงไปพี่น้องโอ้หอมครับ ปลาขาวบ่ต้องต้มดนครับพี่น้องน้ำเดือดก็สุกแล้ว ปลาขาวนี่สุกไว น้ำปลาแท้ใส่ลงไป พอก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะเข้ม เดี๋ยวผมจะซีมเมืองน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ยสดน้ำร้อนพี่น้องเอ้ยมามาครับผม ต้มปลาขาวจากเขื่อนลำปาว บ่ อย่าจื้อบัดนี้ เสียปัญญังเลยบัดนี้ โอเค กะเพราปลาครับพี่น้องใส่ลงไปเลย เผ็ดๆใส่กันโลด บ่ต้องคนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไอ้ปลาขาวมันจะแตก ไปพี่น้องขึ้นโต๊ะกินข้าวนำกันครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับผม FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวปูสิพามากินต้มปลาขาวอีไทยนะครับ ปลาขาวอีไทยจากเขื่อนลำปาวเด้อพี่น้อง นี่ 5 ตัวโล ผมซื้อมา โลละ 200 ครับผม กินได้หมดครับ บ่มีหม่องถิ่ม เบิ่งพี่น้องเนื้อ มา มาพี่น้อง ข้าวสองห่อ แจ่วบักนาว หวานจ่อยๆ เลยบัดนี้ นี่แจ่วบักนาวพี่น้อง โอ้ย วางกับบ่ได้เนาะ พี่น้อง ปานนี้จังได้กิน ขมอำลำ แจ่วก็จ้ำอยู่ข้างล่างนะพี่น้อง บ่มีหม่องวาง โอ้ย มีแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ซาได้กินครับ มีแฮงขนาดเลย ซดน้ำ บ่าวปูอยากมาโดนแล้ว บ่พ้อ มื้อนี้เลยมาพ้อว่า จัดเลย ยำให้แหลกแหน่จักหน่อย ถ้าต้มโดนมันสิเปื่อยพี่น้อง เปื่อยกว่านี้อีก ส่ำนี้พอดี นี่พี่น้อง โอ้ยมีแห้งครับ จริงๆก็ตำบักหุ่งก็แซ่บ ปลาถือม่องเขาเจ้าถือตะไคร้ ว่าผมตอนผมทำความสะอาดผมปลดตะไคร้ออกอยู่ ระวังกลางเนี่ยจะหน่อย ขมมันได้ใจขมอำลำพอดี เนี่ยพี่น้อง ตุ้ยใส่ครับเจียว ซุปน้ำนี่โอ้ย กินให้หายอยากไปเลย อยากมันลดแล้ว บ่มีหมองถิ่มเลยพี่น้องปลาขาวใช่ ต้มทั้งท้องเลย ผมอำลำ พอดี บ้า เนี่ยดีถึงน้ำนี่ไหม หมูเปื่อยเลยตัวนี้ แซ่บ บ่แม่นยามไข่พี่น้อง คันไข่นี่โอ้ยเต็มท้องเลยเด้นี่ เนื้อแน่นปักเลยพี่น้อง พุ่นเนื้อมันติล่ะ ถืกมองเขาเจ้า ปลาถืกตะไคร่ บ่ บ่เข้าใจ ซดน้ำยังได้เหี่ยมันวะ แปลกๆ บางคนว่ามันอาจสิกินยาก กำลังจ่อไข่เด้อพี่น้องตัวนี้ กำลังไข่ หวานจ่วยๆ เลย มา เอามาปรุงละ โอ้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อย่าวางซั่นจั่งซี้เด้อ แซ่บอีหลี เนื้อแน่นปัก ซดแต่น้ำก็มีแฮงเลยพี่น้อง ต้มปลาบ้านเฮา มันแท้ปลาขาวไทยนะ โอ้ย กินกะเพราออกมา ระวังในแต่ก้าง ยำแหลกๆ สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ตลาดลาวมหาชัยเด้อพี่น้อง ตลาดลาวมหาชัยเมืองใหม่ เมืองตลาดบางบอนก็มี แซ่บปานหยัง คิดพ้อตอนสมัยไปเอาเหยาะก็พอ ไปโจมปลาก็พอ ก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่เป็นเด็กน้อยพี่น้อง เข้าเบิดพี่น้อง นี่คำสุดท้ายแล้ว ครับพี่น้องทุกคนครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชมเด้อครับพี่น้อง นี่ก็ต้มปลาขาว กินข้าวแลงอาจสิมุมมามเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ มันแซ่บ กินผู้เดียวจังซี่ละพี่น้องเอ้ย ไปเลยครับพี่น้อง บอกกันคลิปหน้าคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็เป็นได้ปลาขาวอีไทยครับจากเขื่อนลำปาวนะครับถือม่องถือตะไคร้เขาเจ้ามานะครับ ผมก็เลยซื้อมาโลละ200ซื้อมาโลหนึ่งหาโตนะครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าคลิปหน้าครับผมพี่น้อง ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับไปเลยครับคลิปนี้สวัสดีครับ